รูปดวงรูปร่างอย่างนี้เนี่ยนะฮะ ลูกหลานเอ๋ย เราจะเป็นมหาอำนาจในโลก อนาคตประเทศชาติเนี่ยดูจาก SET Index เนี่ยเห็นชัด ถ้า SET Index เป็นอย่างนี้เนี่ยนะฮะ ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีข้างหน้าเนี่ย เราจะเป็นมหาอำนาจของโลก สองพัน เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เป้าหมายนะฮะ ที่สองพัน
ค่ะ
หมายความว่าอย่างน้อยนะครับ สองพัน
อย่างน้อย สองพัน
อย่างน้อยไปที่ประมาณ สองพัน สองพันสองร้อย แถวๆนั้นนะอย่างน้อย นะแล้วก็จะ fluctuate อยู่แป๊บหนึ่งแล้วขึ้นต่อ แต่จะเตือนสติว่า เฮ้ย ตอนนั้นเราอยู่ที่ หนึ่งพัน นะ มันจะขึ้นเป็น
ค่ะ
สองพัน นะ เทรนด์ของตลาดเนี่ยมันจะเป็น up trend bullish trend อยู่ต้องจับเทรนด์ตลาดให้ได้ extended wave ก็คืออะไร คือ minimum เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน แต่ว่า maximum ไม่มีใครรู้ เพราะมัน extended ขึ้นไปนะฮะ ถึงได้บอกว่ากะเวลาว่าช่วงนี้ประมาณสัก สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปี Talk of the town Talk of the world เลย จะขึ้นเยอะเลย ดีใจด้วยกับลูกหลานของเรา คือน่าจะนะ ใช้คำว่าน่าจะดีกว่านะฮะ น่าจะเกิดขึ้นประมาณ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเรามาโดยตลอดนะคะ เป้าหมายของเราคือพาช่องนี้ไปสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจธุรกิจและการลงทุนให้กว้างขึ้น และถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆ ฝากกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากอัปเกรดความรู้แบบลงลึก ตอนนี้เรามี YouTube Membership แล้วนะคะ เพียงสมัครสมาชิกคุณจะได้รับสิทธิ์ชมคอนเทนต์และสัมมนา Exclusive จาก TraderKP และทีม Business Tomorrow ค่ะ มาร่วมสนับสนุนพวกเราในการสร้างคอนเทนต์ดีๆ เพื่อเพิ่มความรู้และเสริมสร้างชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นของคนไทยไปด้วยกันนะคะ มองถึงเรื่องของโอกาสการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะ ดูบรรยากาศเป็นมงคลเพราะหุ้นไทยเนี่ยขึ้นมาประมาณ สอง สัปดาห์แล้วนะคะ อย่างที่บอกไปว่าคุณลุงเนี่ยมองเห็น สองพัน มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ คุณลุงเห็นสิ่งนั้นมาในระยะเวลาที่ไกลมาก ตอนนี้มันยังไม่ถึงแต่ว่าเขาลางมันดูดีนะคะ ก็เลยชวนคุณลุงคุยอีกครั้งหนึ่งว่าการขึ้นของหุ้นไทยรอบนี้เนี่ยเรากลับเป็น up trend แล้วจริงๆหรือเปล่าคะคุณลุงคะ หรือว่ายังเป็นช่วง sideway ช่วง rebound นะคะ เทรนด์ของหุ้นไทยตอนนี้ที่ขึ้นมาต่อเนื่องนี้เป็นยังไงคะคุณลุง
สองพัน เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เป้าหมายนะฮะ ที่สองพัน
ค่ะ
หมายความว่าอย่างน้อยนะครับ สองพัน
อย่างน้อย สองพัน
อย่างน้อยไปที่ประมาณ สองพัน สองพันสองร้อย แถวๆนั้นนะอย่างน้อย นะแล้วก็จะ fluctuate อยู่แป๊บหนึ่งแล้วขึ้นต่อ นะฮะแต่อย่างน้อยอ่ะ สองพัน นะประมาณนั้น
ค่ะ
เพราะว่ามันอีกไกลอ่ะลุงก็เลยเอาเอาเป้าหมายใหญ่ๆไปก่อนอย่างน้อย สองพัน ไม่ได้ว่าจะให้ไปเอาเป็นเอาตายเอาแม่นเอายำอะไรอะฮะแต่จะเตือนสติว่าเฮ้ยตอนนั้นเราอยู่ที่ หนึ่งพัน นะ มันจะขึ้นเป็น
ค่ะ
สองพัน นะ เทรนด์ของตลาดเนี่ยมันจะเป็น up trend bullish trend อยู่ต้องจับเทรนด์ตลาดให้ได้ ถ้าจับได้ก็แปลว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป position ของเราจะเริ่มเริ่มจาก long position แต่ถ้าเทรนด์มันเป็น down trend เนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ลุงลุง share screen อยู่นะฮะ
ค่ะ
ถ้ามันเป็นอย่างเช่นตรงเนี้ยตอนปีปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มันขึ้นไปประมาณเนี้ยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยแล้วมันเปลี่ยนเทรนด์เป็น downtrend ด้วยสาเหตุที่ว่ามันมี indicator ตัวนี้เป็น lower high อะไรก็ว่าไปนะเรารู้ downtrend ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาลุงก็บอกว่าเลิกเล่นเสร็จ ให้ไปหัด short ที เอฟ เอ็กซ์ เห็นไหมคือเราต้องดูเทรนด์ให้ออกเทรนด์ใหญ่นะไม่ใช่เทรนด์เล็กๆนะเทรนด์ใหญ่เป็น downtrend เราต้องเริ่ม short แล้วก็ค่อยค่อยไป cover short เอากำไร ไม่ใช่เริ่มเริ่มจาก long แล้วไปหาโอกาส take profit ไม่มีทางเลยครับ บัดนี้ตลาดเนี่ยลุงบอกว่ามันจะเป็นขาขึ้นแล้วนะ จากแถวพันหนึ่งเนี่ยขึ้น เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องเริ่มจาก long คือเขียวเราซื้อ long แดงเนี่ยเราขาย short มันแดงเรา
ค่ะ
short ไม่ short เพราะตอนนี้มันจะเป็น long ตลอด เหมือนอันเนี้ยเหมือนที่ลงเนี่ย มันเขียวเมื่อไหร่ก็ตามเราก็ไม่ long ปล่อยตลอด อันนี้เป็นเป็น common sense ง่ายๆเนี่ยนะแต่คนบางทีเรื่องง่ายๆนี่คนทำไม่ได้ก็แปลกดีก็นี้ก็เรื่องง่ายๆก็เกิดขึ้น หลังจากนั้นก็ขึ้นไปจริงๆพอขึ้นจริงๆเราก็ดูมันขึ้นยังไงนะฮะสี่ห้าเนี่ยยังไงมันก็ต้องขึ้นไปแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นเป็นเรียงขึ้นไปใช่ไหมฮะมันเป็นเป็น sub wave อะหนึ่งสองสามสี่ห้าไอ้ตัวหนึ่งเนี่ยมันก็ประกอบด้วยข้างในของมันคือหนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหม fractals อะไอ้ wave อ่า within wave อะมันปรากฏตรงเนี้ยมันหนึ่งสองสามห้าเป็นห้านะฮะแล้วในนี้เองก็ประกอบด้วยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเมื่อนับเนี่ยเราจะนับยังไง
ค่ะ
wave เนี่ยเราหาให้เจอก่อน sideway ถ้าเนี่ย A B C เห็นไหม flat sideway เป็นเป็น flat correction เนี่ยเรารู้ตรงนี้คือสามตรงอื่นเราไม่รู้เลย สิ่งที่เราจะรู้จาก Elliott Wave มีแค่ สอง อย่างนะ sideway อย่างเงี้ย เอ บี ซี ยกเป็น wave สาม สี่ ถ้ามันลงลึกพรวดลงมา แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น wave หนึ่ง สอง แค่นี้ที่เรารู้นะฮะแล้วมันขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ดูว่ามันต้องขึ้นไปเป็นหนึ่งแต่หนึ่งอยู่ที่ไหนล่ะหนึ่งมันต้อง sub wave minute ข้างในเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าซะก่อนถึงจะเป็นหนึ่งได้ ก็แปลว่าต้องเห็นสามสี่ sideway ก่อน โอกาสหนึ่งถึงจะเกิดขึ้นได้ เห็นไหมพอสามสี่ sideway แล้วขึ้นตรงนี้ เราย่อลงมาเรารู้ตรงนี้เป็นหนึ่งพอเป็นหนึ่งปั๊บมันย่อลงมามันลงอะไร มันก็ลงแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์สิลงตรงนี้พินาศสันตโลเลยนะฮะนอกเสียจากว่ามันลงนิดเดียวแล้วมันเปลี่ยนเป็นเขียวใหม่ อันเนี้ยเขาเรียก running flat มันจะ run ไป แต่ run แบบ flat วิ่งเรียบข้างๆไป ไม่ขึ้นไม่ลงนะฮะมันเกิดขึ้นเมื่อหนึ่งแล้วลง A เนี่ยลงไม่ลึก B C เนี่ยลงไม่ถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อสำคัญที่สุดมันลงมา A แล้ว B เนี่ยมันจะเป็น strong B มันสูงกว่าหนึ่งพอเห็นอย่างนี้เราก็รู้แล้ว อ๋อ อันนี้เป็นหนึ่ง เอ บี ซี running flat เป็น strong B เพราะฉะนั้นทำยังไง แดงตรงนี้เราก็รอ รอให้มันเกิด C ตรงนี้กับตัวแล้วเขียวนี่ ตรงนี้เป็นจุดที่เราได้หนึ่ง สอง พอได้หนึ่ง สองปั๊บ หลักการของ professional trader คือเขาเทรด wave สาม wave เดียว เขาก็เริ่มเข้าตรงนี้เต็มที่เลย
ค่ะ
เนี่ยแล้ววิ่งไปเต็มที่เลย แต่ตอนที่แดงอันเนี้ย แดงอันเนี้ย เราจะ short ไหม ก็บอกแต่แรกแล้วมันเราอยู่ใน bullish mode ใหญ่ เราไม่ short ก็ได้ หรือ short ก็ short สั้นๆ การ cover short นี่ไม่มีระบบอะได้กำไรนิดหน่อยก็เอาละ เล่นๆ แก้คันมือก็ตามใจนะเราก็ได้ละหนึ่ง A B C สอง พอสองปั๊บเราก็ใส่เต็มที่เลย เพราะ wave สามเนี่ยเป็น wave ที่ขึ้นเร็วขึ้นแรงและขึ้นนานที่สุด ก็ใส่เต็มที่ตรงเนี้ยพอใส่เต็มที่แล้วอะไรเกิดขึ้นมันก็ขึ้นเต็มที่เหมือนกัน แล้วมันเกิด gap เนี่ย gap พอเกิด gap ปั๊บลุงก็บอกว่าถ้ามันลงมาปิดก็แล้วไป ถ้ามันไม่ลงมาปิด มันก็เป็น runaway gap แสดงว่าตรงนี้เป็นจุดตีนเขา <laughs> ตีนดอย
ค่ะ
ขึ้นอีกเยอะเลย ขึ้นอีกเยอะเลย ถ้า gap ปิดก็แล้วไปนะถ้า gap ไม่ปิดเนี่ยเขาเรียก runaway มันวิ่งไปเลยขึ้นเลย เห็นไหมฮะ ความชันของมันเนี่ย มันชันขึ้นทันทีเลย แล้วไปเลย มันไอ้สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราสังเกตเนี่ยเราก็รู้ว่าเออ อันนี้มัน bullish เต็มที่แล้วอันนี้ขึ้นไป ก็ก็ไม่มีอะไรก็แค่นั้นนะพอเรารู้แค่นี้นะ เราก็ลองไปลอง ที เฟกซ์ ง่ายดี ใช่ไหมหรือจะเล่นหุ้นเป็นรายตัวก็ได้ ก็ดูดูหลายตัวหน่อยเวียนหัว แล้วแต่แล้วแต่ใครชอบยังไงก็เชิญ แต่ว่าบัดเนี้ยเราเริ่มเปิด long position แล้วนะฮะคราวนี้พอ long ปั๊บได้กำไรแล้วจะทำยังไงนะก็ต้องมีระบบว่าจะออกยังไง ถ้ามัน long อย่างนี้อยู่ใน trend uptrend เนี่ย เราก็ออกเมื่อเทรนด์มันจบ คือง่ายๆที่สุดคือเมื่อมันเปลี่ยนเป็นสีแดงง่ายที่สุดเลยนะฮะแต่สำหรับคนซึ่งเรียนคอร์สใหญ่กับลุงมาเนี่ย ก็รู้ว่ามันมีdetail อีกเยอะแยะเลย เพียงแต่ว่าเราไม่พูดถึง เพราะว่าตรงนี้เราพูดถึงเรื่อง basic อะก็ปล่อยมันขึ้นไปอย่างเงี้ย follow มันไปเรื่อยๆเขาเรียกว่า run profit หรือ let profit run แล้วแต่ใครจะเรียกอะไรก็ตามไป จนกระทั่งมันแดงแล้วค่อยออก แล้วมันจะออกเมื่อไหร่ มันจะมีสัญญาณบอกก่อนนะฮะ เช่น top heavy ขึ้นมา overbought ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ overbought นะฮะ แล้วก็ high ของมันเนี่ย ต่ำลงมาเป็น lower high อะไรต่างๆนานามันมีให้แสดงให้เรารู้อะฮะ แล้วพอมันแดงปั๊บเราค่อยออก แล้วพอออกก็ทำยังไง เราก็รู้ว่าหนึ่ง สองขึ้นไปเป็นสามพอออกมาเป็นยังไง มันจะเป็นสามสี่ sideway ช่วงสามสี่ sideway ก็เล่นแบบเล่นสั้น เห็นไหมเล่นเป็นแบบ oscillator นะ ก็แค่นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นก็แสดงความยินดีด้วยกับชาวไทยทั้งหลายว่าเสร็จจะขึ้นอีกเยอะ
ค่ะ
แล้วก็จากอันเนี้ยเมื่อเก้า เก้าอืมเก้าเดือนที่แล้วหรือไงเอ่อใช่ประมาณเก้าเดือนสิบเดือนที่แล้วเนี่ยลุงไปออกรายการอันหนึ่งก็เคยเรื่องเลือกตั้งเนี่ยลุงก็บอกเขาดูดวงให้ดูดวงลุงก็ดูดวงคุณอนุทินบอกดวงเนี้ยเป็นนายกนะ แล้วก็ลุงใช้คำว่านอนมาอะไรนะก็เลยมีคนสนใจอยากจะอยากให้ลุงสอนโหราศาสตร์ด้วย
อ๋อ
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้มันมันมันยากเกินไปนะฮะแต่ว่านะฮะดูจากแผนผังของเสร็จอันนี้นะฮะเนี่ยดูภาพใหญ่
ค่ะ ค่ะ
คือเหมือนคนเขาดูดวงกันน่ะลุงก็จับทั้งหมดเนี่ยมาผูกดวงเป็นรูปร่างอย่างนี้ใช่ไหมรูปดวงรูปร่างอย่างนี้เนี่ยนะฮะลูกหลานเอ๋ยเราจะเป็นมหาอำนาจในโลก
ค่ะ
รูปร่างอย่างเงี้ยนะเหมือนดวงรูปร่างอย่างนั้นนะจะได้เป็นนายกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ
ค่ะ
เหมือนดวงรูปร่างอย่างนี้ปั๊บจะพินาศอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะสมัยอดีตนายกทักษิณลุงก็เคยดูกับพวกเรียนวิชานี้มาลุงบอกว่าถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ถ้าอยู่ในประเทศเนี่ยยังไงก็รักษาชีวิตไว้ไม่ไม่ได้คือมันปรากฏในดวงใช่ใครเชื่อไม่เชื่อไม่รู้ไม่ได้บอกให้เชื่อไม่ได้บอกให้ไม่เชื่อแต่พูดไว้นมนานแล้วนี่ก็เหมือนกันนี่คือดวงของประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ดูจาก SET Index ดูจากอะไรอ่ะ ดูจากดวงผูกดวงวางดักเมืองก็ได้ ดูจาก SET Index ก็ได้ เหมือนคนไม่สบายอ่ะ จะดูจากหน้าซีดก็ได้ ตัวร้อนก็ได้ ขาโดนตัดไปครึ่งหนึ่งก็ได้ อะไรก็ได้ มันบอกรายการหลายอย่างอ่ะ ถ้าคนเก่งเนี่ยมันดูจากมือมันก็รู้เรื่อง ดูจากหน้าอกมันก็รู้เรื่อง อย่างนี้เป็นต้น ไอ้นี่ก็เหมือนกัน
ค่ะ
อนาคตประเทศชาติเนี่ย ดูจาก SET Index เนี่ยเห็นชัด ถ้า SET Index เป็นอย่างนี้เนี่ยนะฮะ ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีข้างหน้าเนี่ย เราจะเป็นมหาอำนาจของโลก มีความมั่งคั่งทรัพย์สินเยอะแยะเลย แล้วตอนนั้นเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกที ตอนนั้นผมก็อายุลุงอายุประมาณ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ คงจะพอพูดรู้เรื่องเนาะ ไม่เป็นไร
ค่ะ
<laughs> นะฮะ ก็เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนะฮะ เรื่องของเราก็คือว่าตอนนี้ สี่ ขึ้น ห้า
ค่ะ
เนี่ย หนึ่ง สอง สาม A B C สี่ ขึ้น ห้า ยังไงก็ต้องสูงกว่า สาม เวฟ ห้า ก็ประมาณ สองพัน นะฮะ แต่ว่าเป็นอย่างน้อย สองพัน มันอาจจะเป็น extended wave ห้า ก็ได้
ค่ะ
โดยปกติเนี่ยตลาดหุ้นมันจะไม่เป็น extended wave ห้า มันจะเป็นอยู่แค่ extended wave สาม แต่ถ้ามี futures เข้ามาปน คือเรามี ที เอฟ เอ็กซ์ เข้ามาไง โอกาสเกิด extended extended wave ห้า เนี่ยมีความเป็นไปได้สูง และ extended wave มันจะอยู่ไม่หนึ่งก็สามก็ห้า โดยปกติจะอยู่ในสาม wave สองขึ้นสามนี่ wave สองขึ้นสามนี่มันขึ้นธรรมดาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันไม่เป็น extended wave เป็นสามขึ้นสี่ธรรมดา เอ้ย เป็นสองขึ้นสามธรรมดา เมื่อมันไม่เป็น extended wave เนี่ย หนึ่งขึ้นสองก็ไม่เป็น เอ้ย ศูนย์ขึ้นหนึ่งเนี่ย แล้วก็สองขึ้นสามก็ไม่เป็น เพราะฉะนั้น สี่ขึ้นห้าเนี่ย มีโอกาสเป็น extended wave extended wave ก็คืออะไร คือ minimum เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน แต่ว่า maximum ไม่มีใครรู้ เพราะมัน extended ขึ้นไปนะฮะ ถึงได้บอกว่ากะเวลาว่าช่วงนี้ประมาณสัก สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปีนะฮะ อันเนี้ยจะเป็น talk of the town talk of the world เลย จะขึ้นเยอะเลยนะฮะ อันนี้ก็ดีใจด้วยกับลูกหลานของเรา
ค่ะ ขอบพระคุณคุณลุงมากๆนะคะ แล้วถ้า แม็กซิมัม สองพัน เนี่ยนะคะ มันสามารถที่จะประมาณการระยะเวลาได้ไหมคะคุณลุงว่ามันจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ ปีนี้ ปีหน้า หรืออีก สองสาม ปีข้างหน้าค่ะคุณลุงค่ะ
คือน่าจะนะ ใช้คำว่าน่าจะดีกว่านะฮะ น่าจะเกิดขึ้นประมาณปลายปีนี้ฮะ
สองพัน
ต้นปีหน้า
จุดนะ
ต้นปีหน้า ปลายปีนี้ ปีนี้ สองศูนย์สองเจ็ด ใช่ไหมฮะ
ปีนี้ สองหก ค่ะคุณลุง
อ่า งั้นก็ปีอีกปีหนึ่ง <chuckles> เนี่ยเห็นไหมคนแก่ไม่รู้เดือนรู้ปีแล้ว <chuckles> ปลายปี สองศูนย์สองเจ็ด นะฮะ ประมาณนั้น
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเรามาโดยตลอดนะคะ เป้าหมายของเราคือพาช่องนี้ไปสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจธุรกิจและการลงทุนให้กว้างขึ้น ตอนนี้เรามี YouTube Membership แล้วนะคะ เพียงสมัครสมาชิกคุณจะได้รับสิทธิ์ชมคอนเทนต์และสัมมนา Exclusive จาก TraderKP และทีม Business Tomorrow ค่ะ ฝากกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ